เอาละครับผมก็สวัสดีนะครับแฟนๆเกม Dragon Ball Dokkan Battle ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมทางตัวเกมนะครับเซิร์ฟ Global นั่นเองครับได้ทำการอัปเดตนะครับตัว EZA ล่าสุดนะครับผมออกมาแล้วเนาะต้องบอกเลยว่าเป็นใครไปไม่ได้นะครับผมตัวนั้นก็คือ ปึ๊บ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  ยังไงวะเฮ้ยผมมีปะ ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวนี้เป็นหนึ่งตัวละครนะครับที่ผมค่อนข้างที่จะชอบมากๆเลยนะครับเป็น Janemba สีแดงนะครับผมเพราะว่า ตัวสีม่วงอ่ะก็ EZA ไปแล้วแล้วก็มองบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะโหดร้ายมากๆเลยนะครับตัวสีแดงนะครับก็ไม่น้อยหน้าไปกว่ากันเลยดีกว่า ไม่ได้มีความน้อยหน้าไปกว่าตัวสีม่วงเลยนะครับผมมองว่ามันเก่งในระดับที่ใกล้ๆกันเลยนะครับผมและใครที่มีตัวละครตัวนี้เนาะ ในคลังของเรานะครับที่ไม่ค่อยจะได้เอามันออกมาผมบอกเลยว่าคุณโชคดีนะครับตัวนี้นะครับได้เอาออกมาแน่นอนเพราะฉะนั้นเรามาดูทางด้านของ Leader Skill ของเขาก่อนดีกว่าหลังจากที่ได้รับการ EZA ไปแล้วนะครับจะโหดขนาดไหนนะครับสำหรับ Janemba ตัวนี้นะครับผมก็จะนำนะครับตัวลายสีแดงนะครับ คีบวก3 HP Attack and Defense บวก 130% นะครับแล้วก็ฝ่ายดีบวกไปเลยนะครับ 90% นะครับค่อนข้างที่จะโอเคเนาะสามารถบวกฝ่ายดีด้วยตั้ง 90% เนี่ยมาดูในส่วนของ Super Attack นะครับผมจะทำการ damage นะครับ Immense นั่นคือ damage สุดยอดนะครับใส่นะครับศัตรูรวมถึงจะลดพลังป้องกัน 80% นะโอ้โหตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ โหดร้ายมากๆเลยนะลดไปถึง 80% 3 turn นะเว้ยโอ้โห คือด่า Super Battle Road อะ Janemba ตัวนี้จะเป็น key หลักอีกตัวหนึ่งเลยในการลงผมกล้าบอกเลยนะครับตัวนี้มาดูในส่วนของ Passive Skill สำหรับเจ้า Janemba ตัวนี้กันบ้างนะครับผมจะทำการเพิ่มครับพลังโจมตีนะครับและพลังป้องกันของเขาเองนะครับผมไปถึง 100% เลยนอกจากแต่ก่อนนะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้มันจะบวกแค่ 80% อันนี้คือก่อนที่ทำการ EZA นะและหลังจากที่ EZA ไปแล้วนะครับจะบวกไปเลย 100% ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับเขาสามารถที่จะดูแลตัวเองได้แล้วเนาะไม่ต้องการให้ใครมาดูแลเขาอีกแล้วนะครับผมและที่สำคัญนะครับยังมีความสามารถสุดขี้โกงเขาเหมือนเดิมนั่นคือการการ์ด all attack นะครับผมไม่ว่าตัวอะไรจะต่อยมาเขาจะทำการการ์ดหมดทุกอย่างนะครับต้องบอกเลยว่าไอ้การ์ดตรงเนี้ยเป็นอะไรที่ดีโคตรๆเลยนะครับสำหรับเจ้า Janemba ตัวนี้นะครับรวมถึงยังไม่หมดแค่นั้นนะครับยังมีโอกาส medium change ในการหลบการโจมตีรวมถึงท่าไม้ตายด้วยนะครับจะบวกไปเลย 30% นะครับโอ้โหค่อนข้างที่จะ สุดยอดมากๆนะครับผมรวมถึงนะครับใน turn นั้นยังไม่หมดอีกด้วยใน turn นั้นนะครับผมทำการหลบการโจมตีได้นะครับทางด้านของ Janemba นะครับจะบวกไปเลยครับอีก 10% ต่อการหลบไม่ว่าจะเป็นการโจมตีธรรมดาหรือการโจมตีด้วยท่าไม้ตายนะครับจาก 30 ก็จะเพิ่มเป็น 40 เป็น 50 เพิ่มไปเรื่อยๆเลยครับผมเมื่อโดนโจมตีและเขาหลบนะครับผมทางด้าน passive ตัวนี้จะทำงานนะครับผม <laughs> ต้องบอกว่าเป็นตัวที่ EZA มาและค่อนข้างที่จะ น่าใช้งานและก็โหดมากๆ เป็นตัวแท้งอันดับต้นๆของสีแดงเลยนะครับ ตัวนี้ผมกล้ารับประกันเลยนะ ไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดกันเด็ดขาดนะครับสำหรับเจ้า Janemba แดงตัวนี้นะครับผมเรามาดู ทีมนะครับที่ใช้ลงเจ้า Janemba ตัวนี้มั่งดีกว่านะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรไปไม่ได้นะครับ นอกจาก Category Fusion นั่นเองนะครับที่จะได้เปรียบในการลงเจ้าตัวของ Janemba ตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นผมว่ามันไม่ยากละคือถ้าเป็นฟิวชั่นใช่ไหมผมว่าทุกคนแม่งต้องมีตัวฟิวชั่นอยู่แล้วเว้ยจริงไหม นะครับทีมฟิวชั่นนะครับต้องบอกว่าเป็นทีมที่มีความโหดภายในตัวอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องสืบเลยเนาะ แต่ทีมของผมมันไม่ค่อยมีครับ <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับทีมฟิวชั่นนะครับก็จะ เน้นนะครับไปที่ ฟิวชั่นนั่นแหละน้องก็ไม่น่าพูดนะครับเน้นไปเลยครับเป็นสีฟ้าได้ยิ่งดีนะครับ แต่ผมไม่ค่อยมีไงผมก็จะจัดตามตัวเท่าที่ผมมีนะครับก็จะเน้นไปที่ทางด้านของ สี ทีมผมค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราจัดตัวเท่าที่เรามีก็ได้นะครับจะจัดไปเลยครับเพราะว่ายังไง3ตัวแรกที่เป็นโกจิต้ามันก็ตีแรงอยู่แล้วผมว่ามันไม่น่ายากอะด่านเนี้ยน่าจะผ่านแบบชิลๆเลยนะครับสำหรับด่านนี้เพื่อนๆที่มีทีมเนาะเพื่อนๆน่าจะจัดทีมได้ค่อนข้างที่จะดีกว่าผมนะเพราะว่าทีมผมค่อนข้างที่จะอ่อนไปนิดนึงนะครับผมใน3ตัวหลัง <laughs> โอเคนะครับผม สำหรับด่านของทางด้านของ Janemba นะครับที่จะมานะครับก็จะเข้ามาถ้าจำไม่ผิดน่าจะเข้ามาพร้อมเซิร์ฟ Japan เลยนะครับส่วนของเซิร์ฟ Japan จะเป็นทางด้านของทาเปียนะครับที่เข้ามานะครับแต่ทางด้านของเซิร์ฟ Global นะครับก็จะเข้าวันที่8นะครับจะเป็นในส่วนของ Janemba นะครับผมใครมีทีมนะครับก็เอาไปฟาร์มมาเรียบร้อยนะครับถือว่าเป็นเพชรฟรี อีก30 เม็ดนั่นเองนะครับให้เราได้ไปจับจ่ายใช้สอยในอนาคตต่อไปนะครับผม อันนี้ก็คือหลักๆในการอัปเดตของทางด้านเซิร์ฟ Global นะครับในวันที่8นะครับผมเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเจ้า Janemba ตัวนี้นะครับว่ามันจะโหดสมคำล่ำลือของมันหรือเปล่านะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ลืมนะครับ สุดท้ายนะครับผมถ้าเกิดด่าน Janemba มาแล้วนะผมก็ที่จะไม่พลาดการ live stream สดแน่นอนนะครับเพื่อนๆสามารถกดติดตามช่องผมไม่ได้เลยอย่างที่บอกไปนะครับเพื่อที่จะไม่ให้พลาดนะครับการ stream สดครั้งต่อไปของผมนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม